ขาแล้วนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพเส้นทางภูเก้าหลัก ช่วงนี้ หลังจากที่ว่าฝนตกลงมานะทางก็จะเริ่มมื่น สมัยอยู่จุดนี้นะในเมื่อก่อนจะเป็นจุดที่ อันตรายที่สุด ก่อนจะพ้น คอยนี้ขึ้นไปบนจุดชมวิว แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นก็มาเทซีเมนต์โอเคแล้วตอนนี้ บางช่วงฝนตกหนักๆนี่ รถจะขา ขาแล้วก็จะได้นอนห่างนี่เนาะ ตัวนี้จะเป็น ประจำอยู่แล้วนะเฉพาะสำหรับเส้นทางนี่ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางภูเนาะภูสั้นแล้วก็ แปลงเท่าได้มันก็เพเนาะ โดยเฉพาะมันช่วงฤดูฝน ฝนตกหนักแล้วก็ น้ำ เสาะเจือน เฮ็ดให้ทางนี่เพ เพไวนะ ก็ได้ค่อยๆไป แล้วก็จะเริ่มเพหลายๆจุดนะทางก็มืนนะ ฝนตกแล้วอันตราย ว่าเปียกแล้วทางมื่น ถ้าหากฟ้าแดดได้ก็พอไว้ได้นะช่วงฟ้าแดด อ่าดิอยู่ทางหน้านี่ ฝนตก บวกเลย ช่วงแล้วนี้เนาะฝนตก สองสามมือซ้อน เฮ็ดให้รถติดแล้วก็คา อายุภูเก้าลักนี้ได้นอนเลยนะโซเฟอร์รถทางไล่ ค่อยๆลงไปง่ายๆ นะแถวนี้ก็ดียังดีอยู่นะแถวนี้ บ่เพไล่ อ่านี่รถเริ่มมาแล้ว จุดนี้ก็ อ่าเป็นคุ้มเลิกเลยจุดนี้ โดยเฉพาะแม่นรถบรรทุกหนักเนาะมักจะขา เอ้ยเห็นติดอยู่ทางหน้านะ มันแม่นขาแล้วบ่เนาะนี่นะ มันรถบรรทุกหนักหมดเนี่ย อ่าโถ่ จุดนี้ก็เพ เพหนักเลยจุดนี้ ส่งแล้วนี่น่าจะเป็นแถวนี้นะค่ะโอ้นี่นะมีรถนะน่าจะเอาไปดึงวะเนี่ยนะน่าจะเอาไปดึงใช้รถลากรถดึงเอจุดทางหน้านี่ก็สั่นเนาะจุดนี้ก็ทางสั่นโอ้สั่นได้มือแดว้าวว้าวว้าวโอ้จุดนี้เนาะอันตรายสุดนี่รถจักรอันตรายนะมื่นโอ้ยนี่ขาแล้วนี่โอ้จุดนี้จุดที่อันตรายที่สุด แล้วก็รถมักรถขาสุดแล้วมาจุดนี้นะ ทางบางหมื่นโอ้โห ฝนตกแล้วรอดนะ เพราะเป็นเป็นขี้ดินเนาะ แต่ก่อนเป็นยางเนาะยางละเพ เพแล้วก็ตอนนี้จะเป็นขี้ดิน โอ้เสียวเลย ฝนตกแล้วเสียว มาเมื่อกี้เสียวนะเพราะรถ รถนี้ตีนอ่า จะเป็นตีนแบบบ่มีบ่มีน้ำจับ ไปทางมือนี่ก็เสียว อ่านี่ทางหน้านี่ มันขาแล้วบ่นะทางหน้านี่ โอ้ลาลาโอ้ลาลา รถจักร รถจักรเขาเสียวเลยกันเนาะ